โอเคในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่จะอธิบายถึงวิธีการ Jacobi แล้วก็ Gauss-Seidel โอเควิธีการสองวิธีนี้นะครับเป็นวิธีการที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจะอธิบายไปควบคู่กันเลยนะครับแล้วก็จะทำโจทย์ทีเดียวนะครับ สำหรับวิธีการ Jacobi นะครับก็เป็นวิธีการที่ใช้แก้สมการ เชิงเส้นระบบสมการเชิงเส้นนะครับแต่ใช้วิธีการ iteration นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้เนี่ยก็จะใช้วิธีการวนลูปไม่ได้เป็นวิธีการที่ มีลักษณะคล้ายๆ Gauss Gauss elimination หรือว่า Gauss-Jordan ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับเพราะนั้นเราจะเซต การทำ iteration แล้วก็จะวนลูปมาลองดูรูปตัวอย่างนี้สมมุติว่าเรามี matrix สามคูณสามนะครับเป็นสมการ ax เท่ากับ b นะครับตามแบบฟอร์มมาตรฐานของการแก้ระบบสมการเชิงเส้นนะครับ สำหรับ matrix สามคูณสามก็จะมีตัวแปรสามตัวนะครับในที่นี้ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม นะครับเราก็จะจัดรูปสมการโดยให้ สมการ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเป็น ตัว ในสมการแรกนะครับก็จะจัดย้ายข้างให้ เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ที่เหลือไปอยู่ด้านขวานะครับสมการที่สองก็จะให้ เอ็กซ์ สอง อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ที่เหลืออยู่ด้านขวานะครับสมการที่สามก็คือ ตัวคอลัมน์ที่สามของ แถวที่สามนะครับก็จะย้ายข้างที่เหลือไปอยู่ด้านขวาแล้วก็ให้เหลือเป็น x นะครับเพราะฉะนั้นด้วยสามสมการนี้นะครับเราสามารถที่จะ run iteration นะครับเพื่อที่จะหา เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ใหม่ได้นะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการเช็คว่า x เนี่ยมันมีค่าที่เปลี่ยนแปลงจากค่าเดิมน้อยกว่าค่า error ที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะครับเราน่าจะถึงถึงขั้นนี้เราน่าจะเริ่มจะพอคุ้นเคยกับกระบวนการวิธีการทำ iteration หรือการทำซ้ำแบบนี้บ้างแล้วนะครับจากเรื่องก่อนๆที่เราเรียนไป ลองดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่าถ้าเป็นวิธี Jacobi เนี่ยโจทย์สมมุติว่าโจทย์เป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ เซตเขียนสมการแต่แต่ละสมการออกมาอยู่ในรูปอย่างสมการแรกคือ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ สี่ เอ็กซ์ สอง เท่ากับ สี่ร้อย นะครับเราก็จัดให้อยู่ในรูป เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ สี่ร้อย เราก็ย้าย เอ็กซ์ สอง ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือ สี่ร้อย บวกด้วย สี่ เอ็กซ์ สอง แล้วก็หารด้วย สี่ ก็จะได้เป็น ร้อย บวก เอ็กซ์ สอง นะครับสมการที่สองก็ เอ็กซ์ สอง ไว้ด้านซ้ายย้าย เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สาม เทอมที่มี เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ สาม ไปด้านขวานะครับก็จะได้รูปเทอมตามนี้ เอ็กซ์ สาม ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้รูปสมการในการทำวิธี Jacobi ตามนี้นะครับทีนี้ข้อสังเกตอันนึงของวิธีการ Jacobi ก็คือเราจะ ถ้าเราใส่ ตัวแปร k k เนี่ยหมายถึงว่า เป็นการตัวแปรที่เราคำนวณได้จากครั้งที่แล้วครั้งที่ k นะครับ แล้วครั้งใหม่เราจะเรียกว่าเป็น k บวกหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่า วิธี Jacobi เนี่ยจะใช้ตัวแปรในครั้งที่แล้วทั้งหมดก็คือ เอ็กซ์ สอง k นะครับ ถึงเราคำนวณได้ค่าใหม่ตรงนี้เห็นไหมว่าเป็นเพิ่งคำนวณ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวใหม่มาได้คือ k บวกหนึ่ง สมการที่สอง พอมีการเอา เอ็กซ์ หนึ่ง มาใช้ก็เลือกเอา เอ็กซ์ หนึ่ง ของเดิมครั้งที่แล้วมาใช้อยู่ดีนะครับ ใช้ค่าเดิมเสมอในการคำนวณนะครับ ตอนนี้มี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง ใหม่ คำนวณ เอ็กซ์ สาม ก็ยังใช้ k ก็คือของเดิมเสมอนะครับ นี่คือวิธี Jacobi ซึ่งต่างจากตรงนี้ทำให้ต่างจากวิธีการ Gauss-Seidel แค่นี้เองก็คือต่างกันตรงที่ Gauss-Seidel เนี่ย คำนวณได้ <coughs> k บวกหนึ่ง ตัวใหม่จะเอา k บวกหนึ่ง มาใช้เลยทันทีนะครับ เอาค่าใหม่ล่าสุดที่ได้มาใช้ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างวิธีการทำซ้ำโดยวิธี Jacobi นะครับ ก็จะเห็นว่า มัน run iteration ไป เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ก็จะเปลี่ยนค่าจนกระทั่งค่ามันเริ่มนิ่ง แล้วก็มี error น้อยกว่าที่ กำหนดตั้งเอาไว้ มันก็จะหยุดทำนะครับ อันนี้น่าจะพอเคยเห็น วิธีการทำซ้ำแบบนี้มาก่อน Gauss-Seidel นะครับ อย่างที่อธิบายเมื่อกี้ก็คือ ต่างกันตรงที่แทนที่ เอ็กซ์ หนึ่ง ถ้าเป็น Jacobi จะเอาครั้งที่แล้วมาใช้ เราก็จะเอาค่าใหม่ล่าสุดมา แต่ เอ็กซ์ สาม ตรงนี้ยังไม่มีก็ใช้ เอ็กซ์ สาม เค ก็คือครั้งที่แล้วมานะครับ แต่สำหรับอันนี้นะครับ ต่างกันตรงที่ถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่เมื่อไหร่ก็ใช้ตัวใหม่เท่านั้นนะครับ ผลก็คือการใช้ Gauss-Seidel เนี่ยทำให้การลู่เข้าดีกว่าวิธี Jacobi นะครับ เทียบกันกับโจทย์ข้อเดียวกันเมื่อกี้ตั้ง error เอาไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีการ Gauss วิธี Jacobi ทำ สิบเก้า ครั้ง วิธี Gauss-Seidel ทำ สิบสอง ครั้งนะครับ เพราะมันเอาค่าใหม่ล่าสุดมาใช้ในการคำนวณนะครับ วิธี Jacobi กับ Gauss-Seidel เนี่ยมันมีมันมีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันว่าการลู่เข้าเนี่ยมันไม่แน่นอนนะครับ มันอยู่ขึ้นอยู่กับรูปของสมการ โดยทั่วไปก็คือถ้าเกิดว่ารูปแกนกลางของสมการเนี่ย ตัวแนวทแยงมุมของสมการมันมีค่ามากนะครับ มันก็จะทำให้วิธีการ Gauss-Seidel เนี่ยมันสามารถที่จะลู่เข้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมัน แกนกลางของมันมีค่าน้อยเมื่อเทียบกับตัวข้างๆ มันก็จะทำให้ตัวสมการตัววิธีการ Gauss-Seidel กับ Jacobi เนี่ยมันลู่ออกได้นะครับ อันนี้ก็คือ เงื่อนไขของ วิธีการทั้งสองอันนี้นะครับ คราวนี้ลองเดี๋ยวลองมาดูทำลองทำโจทย์กันดูนะครับ โจทย์นะครับเราจะให้โจทย์ข้อเดียวนะครับ เพราะว่ามันคล้ายกันมากเลย Jacobi กับ Gauss-Seidel นะครับ ในโจทย์อันนี้นะครับให้หารากของสมการระบบสมการโดยใช้วิธีการ Gauss-Seidel นะครับ โดยที่กำหนดค่าเริ่มต้นทุกตัวจาก x y z เท่ากับหนึ่ง ทำซ้ำสี่ครั้ง แล้วก็หาค่าความคลาดเคลื่อนในแต่ละครั้งด้วยนะครับ โดยที่ให้โจทย์ก็ให้สมการมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ข้อสังเกตจะเห็นว่า ถ้าจะใช้วิธีการ Gauss-Seidel ให้สำเร็จเนี่ย จะเห็นว่าแกนกลางของมันนะครับ สอง เอ็กซ์ ห้า วาย สาม แซด มีค่า absolute ที่มีค่ามากนะครับ ถึงเป็นวิธีการที่ใช้แล้ว มัน converge ในวิธีการ Gauss-Seidel หรือ Jacobi ได้ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่กระดานนะครับ โอเค จากโจทย์นะครับที่ผมลอกมา ออกมานะครับ ในการที่จะทำซ้ำนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเขียนก่อนว่า ค่า x y z นะครับที่จะคำนวณใหม่เนี่ยเป็นค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ สมการแรกก็เอาค่า x มาก่อนนะครับ x เท่ากับย้ายข้าง y กับ z ของสมการแรกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ลบ y บวก z หารสองนะครับ นี่คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สองเอา y บ้างนะครับ สมการที่สองก็จะเป็น y y เท่ากับหนึ่งลบด้วย x บวกด้วย สอง แซด หารด้วยลบห้า นะครับ ส่วนสมการที่สามก็จะเป็น z เท่ากับลบหก แล้วก็ย้าย x y ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ หารด้วย ลบสามแบบนี้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการเขียนสมการนะครับ เราก็มาเริ่มต้นในการทำ iteration นะครับ ครั้งที่หนึ่ง นะครับ เราก็ run iteration ครั้งที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้ x เท่ากับ y เท่ากับ z นะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มคำนวณนะครับ จากสมการ x เท่ากับลบ y ก็คือลบหนึ่ง บวกด้วย z ก็คือบวกด้วยหนึ่งหารสอง เพราะนั้น x ใหม่มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวถัดมานะครับ y เท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย x คราวนี้ x เนี่ยจะเอา x ตัวไหน x ใหม่คือศูนย์ x เดิมคือหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นวิธีการ Jacobi ต้องเอา x เดิมก็คือเอาหนึ่งมาแทนค่า แต่ถ้าเป็นตอนนี้เราทำวิธี Gauss-Seidel Gauss-Seidel คือเอาค่าใหม่ล่าสุดมานะครับ เราก็ใช้ศูนย์นะครับ แล้วก็ บวกด้วย สอง แซด นะครับ สอง แซด z ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่มีมีมีอันเดียวไม่มีให้เลือกนะครับ หารด้วยลบห้า นะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งบวก สองได้สามนะครับ สามลบห้าก็คือลบ สามส่วนห้า นะครับ ถัดมาคือ z ลบหก ลบ x นะครับ เช่นเดียวกัน ตอนนี้เป็น Gauss-Seidel เพราะฉะนั้น x กับ y เอาใหม่ล่าสุดมานะครับ ใหม่ล่าสุดที่ x ที่หาได้ก็คือศูนย์นะครับ แล้วก็ y y ใหม่ล่าสุดที่หาได้ก็คือลบสามส่วนห้า นะครับ แล้วก็หารแล้วก็หารด้วยลบสาม นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ สองจุดสอง นะครับ แบบนี้ นะครับ x y z เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราได้เราจะได้ z เท่ากับ สองจุดสอง นะครับ ตอนนี้ x y z เสร็จแล้วเนี่ย เราก็คำนวณหา error ที่เกิดขึ้นนะครับ error ที่ได้นะครับ เราก็มีเราก็คำนวณหา error x นะครับ ก็คือ x x ใหม่ลบ x เดิมใช่ไหมครับ x ใหม่ก็คือ ศูนย์ ลบด้วยของเดิมนะครับ แล้วก็หารด้วย ค่าใหม่ นะครับ ก็คือ ศูนย์ ใส่ absolute คูณร้อย นะครับ อ่านี่อาจจะงงสักนิดนึง เมื่อหารด้วยศูนย์เกิดอะไรขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันเท่ากับ infinity นะครับ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็คือ error นะครับ แต่ถ้าเราเขียนเองการหารด้วยศูนย์จะได้ค่าเป็น infinity นะครับ เปอร์เซ็นต์ error y นะครับ ก็คือ y ใหม่ลบสามส่วนห้า ลบด้วย y เดิม นะครับ ก็คือลบด้วยหนึ่ง แล้วก็หารด้วย ลบสามส่วนห้านะครับ ใส่ absolute เข้าไปนะครับ คูณร้อย โอเค ก็จะได้เป็น ลบแปดส่วนห้าก็เป็นลบก็เป็นแปดส่วนสามนะครับ แปดส่วนสามคูณด้วย ร้อย ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบหก เปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยหกสิบหกจุดหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ error ของ z นะครับ ก็จะเป็น absolute z ก็คือของใหม่เป็น สองจุดสอง นะครับ ลบด้วยของเดิมก็คือ หนึ่ง แล้วก็หารด้วยค่าใหม่นะครับ ก็คือ สองจุดสอง คูณด้วยร้อยเช่นเดียวกัน ก็จะได้ error ออกมาเป็น ห้าสิบสี่จุดห้าสี่ห้า นะครับ ห้าสิบสี่จุดห้าสี่ห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือ error ซึ่งเราเอามาก็ถ้าเราเขียนโปรแกรมเราก็จะเอาค่านี้มาเทียบว่า error มันน้อยกว่าที่เราต้องการหรือยังนะครับ ถ้าน้อยน้อยกว่าแล้วเราก็หยุดทำได้นะครับ ครั้งที่สองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนคำนวณต่อไปนะครับ ในครั้งที่สอง ตอนนี้ ผมก็จะขึ้นเอาไว้ให้เฉยๆ อาจจะไม่คำนวณต่อแล้วนะครับ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับ ลบสามส่วนห้าหรือลบศูนย์จุดหกนะครับแล้วก็ z เท่ากับ y เท่ากับ ลบศูนย์จุดหกนะครับแล้วก็ z เท่ากับ สองจุดสอง นะครับแล้วเราจากนั้นเราก็คำนวณต่อไปนะครับว่า x เท่ากับเท่าไหร่นะครับ y เท่ากับเท่าไหร่ในครั้งที่สอง z เท่ากับเท่าไหร่ในครั้งที่สองนะครับแล้วก็ ex เท่ากับเท่าไหร่ ey เท่ากับเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ez เท่ากับเท่าไหร่นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็น absolute ก็ได้ตามที่โจทย์ต้องการนะครับเราก็จะเราก็จะสามารถคำนวณแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า error ทุกตัวจะเป็นตามเงื่อนไขที่เราตั้งไว้เราก็สามารถที่จะหยุดการหยุดโปรแกรมได้นะครับ ทีนี้เรามาดูเฉลยในชีตที่ผมให้เอาไว้นิดหนึ่งนะครับ โอเคในนี้นะครับจะเห็นว่าผมทำเฉลยไว้ให้อันนี้เนี่ยทำเป็น Excel นะครับเพราะว่าลักษณะของการเขียนที่มันเป็น iteration เนี่ยทำให้เราเขียนโปรแกรมใน Excel ได้สะดวกนะครับผมก็เริ่มเขียนโปรแกรมใน Excel เนี่ยเริ่มจาก x y z เท่ากับหนึ่งนะครับครั้งแรกยังไม่มี error นะครับในครั้งที่สองจริงๆที่เราคิดเมื่อกี้คือครั้งที่หนึ่งในการคำนวณใช่ไหมเราก็จะได้ผล x ใหม่เป็นศูนย์ y ใหม่เป็นลบ ศูนย์จุดหก z ใหม่เป็น สองจุดสอง นะครับตรงที่เราคำนวณเมื่อกี้ส่วน ex จะเห็นว่ามันขึ้นว่า div div slash ศูนย์ก็คือแปลว่า Excel มัน error จากการที่ divide ด้วยศูนย์นะครับสัญลักษณ์แบบนี้ใน Excel แปลว่ามันหารด้วยศูนย์มันก็เลย error นะครับ ey เท่ากับ สองร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ez เท่ากับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ก๊อปสูตรแบบนี้นะครับลาก ที่เราคำนวณ x y z เนี่ยลากลงมาเรื่อยๆนะครับโดยที่สูตรผมก็ได้ให้เอาไว้แล้วนะครับถ้านักศึกษา ทำก็ผมอยากให้ลองใช้ Excel เปิด Excel แล้วลองทำดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าสามารถทำได้ไหมใช้เวลาน่าจะไม่เกินห้านาทีในการทำนะครับ เราก็จะได้เราจะเห็นว่า x y z เนี่ยมันสามารถลู่เข้าสู่ค่า x เป็นสองแล้วก็ y เป็น ลบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ z มีค่าเป็นสามเพราะว่าจะเห็นว่าค่า error เนี่ยมันลดลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง error มีค่าน้อยเราก็หยุดทำได้แต่ใน Excel เนี่ยเราเราใช้การดูด้วยตานะครับมันไม่ได้มีโปรแกรมในการเช็คว่า error มันมีค่าน้อยกว่าค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคอันนี้คือวิธีการ Gauss-Seidel นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าใช้วิธี Jacobi มันต่างกันยังไงนะครับก็จะแก้โปรแกรมนิดเดียวเองนะครับแทนที่จะใช้ x ใหม่ล่าสุดวิธี Jacobi ก็ใช้ x เดิมให้หมดนะครับแค่นั้นเองก็ ขออธิบายจบวิธีการที่ ที่ผมจะอธิบายในเรื่องของ Jacobi แล้วก็ Gauss-Seidel ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับในตอนนี้